ยักษาLibrary สนับสนุนโดย Mercular www.mercular.com gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular พิเศษสำหรับผู้ชมช่องยักษาLibrary เพียงใส่โค้ดยักษา DIS 200 ซื้อครบ 1,200 บาท ลดทันทีอีก 200 บาท โค้ดนี้ใช้ได้ถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับ โอเคครับท่านทั้งหลาย พร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง ล่องไพรตอนไอ้เก บทที่ 5 กลางโขลงช้าง 2 คืนที่ผ่านไปมิได้ทำให้การติดตามรอยไอ้เกลำบากยากขึ้นแต่อย่างใด มันปรากฏอยู่เกลื่อนไปรอบบริเวณแคมป์ซึ่งเหตุร้ายเกิดขึ้น จากพื้นดินที่ยังชุ่มเพราะปกคลุมไปด้วยป่าใหญ่ รอยของมันซึ่งสังเกตได้ง่ายนำเรา3คนไปทางด่านเก่าราว2 กิโลเมตรเศษ ก็วกอ้อมชานเขาลูกเล็กๆไปจนถึงมอเตี้ยๆซึ่งยังปรากฏรอยนอนของมันอยู่จากมอลูกนั้นไอ้เกหันกลับลงมาอีกเหนือฝั่งห้วยตรงกันข้ามกับที่เราตั้งแคมป์และที่นั่นอุจจาระซึ่งกองอยู่ใหม่ๆพร้อมด้วยต้นไม้เล็กๆที่ราบเป็นแปลงอยู่ระหว่างซุ้มเถาวัลย์ทึบ บอกให้รู้ว่ามันเพิ่งล่วงหน้าเราไปไม่กี่ชั่วโมงมานี้เอง จากร่องรอยเหล่านั้นเหมือนกับบอกให้เรารู้ตลอด2 วันกับ2 คืนที่ผ่านมาแล้วไอ้เกไม่ได้ไปไหนมันยืนและนอนอยู่ที่นั่นเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเราซึ่งผ่านไปภายใต้สายตามันจากที่สูงทุกระยะ ข้าพเจ้าชี้แจงให้ร้อยเอกเรืองดูรอยเหล่านั้นแล้วเอ่ยขึ้นว่าเห็นไหมล่ะ การระมัดระวังตัวของเราน่ะมากไปเมื่อไหร่สำหรับไอ้เก ร้อยเอกเรืองก้มศีรษะ นี่มันไม่ใช่กระทิงธรรมดาจริงอย่างใครๆว่ากันเสียแล้ว ตะเกิลบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าไอ้เกเป็นกระทิงเจ้ากระทิงผี ตะเกิลได้ทีสำทับส่ง แต่ไอ้เกจะเป็นกระทิงเทวดามาแต่ไหนก็ตาม เมื่อเราตกลงใจติดรอยกันแล้วการถอยกลับก็หมดปัญหาอีกต่อไป ข้อหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าติดใจอยู่ที่ว่านับแต่ออกจากแคมป์ที่มันทำลายแหลกลานเป็นต้นมา รอยไอ้เกแสดงชัดอย่างปราศจากข้อสงสัยว่ามันตัวเดียวแน่จนกระทั่งถึงรอยนอนในซุ้มเถาวัลย์เหนือฝั่งห้วยตรงกันข้ามกับแคมป์ของเราจึงเริ่มสงสัย เมื่อปรากฏว่ารอยนั้นไม่ใช่รอยกระทิงตัวเดียวนอน เราเร่งติดตามกันต่อไป จากฝั่งห้วยรอยเท้าใหญ่ใหม่ และชัดของมัน ก้าวอย่างเป็นจังหวะไม่เร่งร้อนลัดป่าหนามหันวกออกสู่ด่านเก่าที่เราผ่านมาแล้วกลับขึ้นไปที่มอนั้นอีกแล้วก็ลงสู่หุบเขาทึบข้างล่าง ครั้งหนึ่งมันหยุดกินน้ำที่ลำธาร แล้วก็เดินแนวต่อไป ประเดี๋ยวตามด่านใหญ่ประเดี๋ยวลัดเข้าด่านเล็ก ชั่วโมงหนึ่งล่วงไป2 ชั่วโมงล่วงไป ในที่สุด3 4และ5จนกระทั่งถึงเที่ยงมันก็หยุดกินหญ้าอ่อนไม่ลงนอนหรือแวะโป่งซึ่งมีอยู่ทั่วไป จากเข็มทิศของข้าพเจ้าบอกว่าขณะนั้นไอ้เกกำลังนำเราดิ่งไปทางทิศตะวันตก ซึ่งภูมิประเทศสลับซับซ้อนไปด้วยเขาน้อยใหญ่และสูงขึ้นไปทุกที ไอ้เกหนีเสียแล้วนาย ตะเกิ้ลโครงศีรษะ ขณะเมื่อแกพาเรามาถึงหนองน้ำแห่งหนึ่ง และพักกินอาหารกลางวันซึ่งห่อคาดเอวมา เวลาใครกลัวมันไอ้เกกล้าเวลาใครไม่กลัวไอ้เกหนี ดีละ มันหนีถึงไหนเราตามถึงนั่นร้อยเอกเรืองบอกด้วยเสียงหนักแน่น ว่าแต่พวกลูกหาบเหล่านั้นน่ะไม่หลงกับเราแน่นะ ตะเกิ้ลตอบว่า ไปกันถึงขอบฟ้าป่าหิมพานต์มันก็ไม่หลง เรื่องอดข้าวเย็นนายไม่ต้องกลัว เราพักกันชั่วข้าวเรียงเม็ดเท่านั้นก็ออกเดินทางต่อไปอีกแต่เพียงครึ่งชั่วโมงต่อมาตะเกิ้ลก็หยุดคุกเข่าลงกลางด่าน แล้วปลาดเข้าไปที่จอมปลวกข้างทางร้อยเอกเรืองและข้าพเจ้าก็ตามแกไป อะไรกันตะเกิ้ล ข้าพเจ้าถาม เสียงของตะเกิ้ลเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ไอ้เก๋หยุดที่นี่ในเวลาเดียวกับที่เราหยุดที่หนองน้ำโน่น เราออกเดินไอ้เก๋เดิน รอยเท้ามันย่ำอยู่รอบจอมปลวกนั้นและเปลือกไม้อ่อนที่มันลอกกินเกลื่อนอยู่ใหม่ๆ แสดงว่าการทำนายของตะเกิ้ลใกล้ความจริงมากทีเดียวไอ้วายร้ายนี่มีทิพยานยังกับกระบือพระยมหรืออย่างไร ร้อยเอกเรืองพึมพำ นี่ไม่ใช่ไอ้วายร้ายไม่ใช่กระบือพระยมตะเกิ้ลขานนี่มันไอ้เกหูเจ้าจมูกผี เล่นหนีเอาหนีเอาอย่างนี้เรื่อยไป อย่างไรเสียก็ตามมันไม่ทัน เอาล่ะ ตามมันต่อไปจนกว่าจะหมดเสบียงข้าพเจ้าตัดบท แต่จนกระทั่งตกบ่ายระยะทางระหว่างเรากับไอ้เกก็ไม่ใกล้กันเข้าไปได้ที่ไหนมันหยุดเราหยุด ทิ้งระยะห่างกันประมาณครึ่งกิโลเมตร แล้วบ่ายโฉมหน้าออกไปทางทิศตะวันตกเรื่อยไป เราเร่งตามไอ้เกมาตั้งแต่เช้าตามภูมิประเทศที่เคยชินและด่านที่เคยเที่ยว ยิ่งตกบ่ายใกล้เย็นเข้าเพียงใด ภูมิประเทศก็ยิ่งเปลี่ยนไปจนตะเกิ้ลเองก็ไม่รู้ว่าเรากำลังอยู่ที่ไหน ป่าซึ่งเหยียดยาวต่อเนื่องกันไปไม่เคยปรากฏในแผนที่ เขาหลายลูกและลำห้วยหลายแห่ง ไม่มีบันทึกอยู่ในความทรงจำของตะเกิ้ล เราเดินกันตามแนวทางที่ไอ้เกบังคับให้เดิน มีเข็มทิศอย่างเดียวที่พึ่งในเวลาหลงทาง และด่านช้างอย่างเดียวที่ไอ้เกแล้วเราจะผ่านไปได้ ข้าพเจ้ารู้สึกอึดอัดใจที่ใกล้เย็นเข้าไปเพียงใด รอยเท้าช้างก็ยิ่งใหม่และมากขึ้นเพียงนั้น มันทำให้เราสังเกตรอยของไอ้เกยากขึ้นและอาจจะช้าลง ถ้าไม่ได้อาศัยชีวิตที่ชำนาญป่าของตะเกิลกระเหรี่ยงนำทางของเรา ข้าพเจ้ารู้ว่าตามธรรมดากระทิงมักจะไม่ทิ้งด่านและทางเดินเก่าเราอาจใช้วิธีก้าวสกัดมันได้ถ้าเป็นในภูมิประเทศที่ชำนาญทาง แต่ไอ้เกไม่ใช่กระทิงธรรมดาและในป่าอย่างนั้นวิธีเดียวที่จะใช้ได้อยู่ในการตามรอยและตามหลังมัน ตะเกิลถือทางด่านเป็นใหญ่ไม่พะวงถึงรอยที่เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายสับสนอยู่ในระหว่างรอยเท้าช้างเลย เวลาล่วงไป เมื่อตะวันจวนจะลับยอดไม้ หรือในที่นี้ได้แก่ยอดเขา ด่านใหญ่เส้นนั้นก็พาเราข้ามห้วยและมาบตื้นๆขึ้นไปอยู่บนสันเนินเตี้ยๆของเชิงเขาลูกหนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าไม้รวก และรอยเท้าไอ้เกก็หายไปในระหว่างพื้นดินซึ่งเป็นหินและลูกรัง ชั่วขณะหนึ่งตะเกิลล้มตัวลงแนบหูกับพื้นดิน แล้วก็นิ่งฟังเสียงต่างๆอย่างที่เราเคยเห็นพวกอินเดียนแดงในภาพยนตร์ทำ สักครู่ก็ลุกขึ้นพลางสั่นศีรษะ กวาดสายตาไปทั่วบริเวณแล้วก็สั่นศีรษะอย่างสงสัย ติดทางด่านต่อไป ข้าพเจ้าบอกโดยได้คิดถึงเวลาที่ใกล้ค่ำลงไปทุกที ตะเกิลยกมือขึ้นเกาคางอย่างครุ่นคิด มีด่านก็ติดได้ด่านหายไปติดที่ไหนกันนาย ด่านหายไอ้เกหายนายก็อยู่ที่นี่ตะเกิลก็อยู่ด้วย ไอ้กระทิงบ้ากระทิงห่ากระทิงเฮงซวยร้อยเอกเรืองสบถอยู่ในลำคอ ตะเกิลพูดสอดพลางหัวเราะพลาง กระทิงยานทิพยยานกับกระบือพญายม ลงไปหยุดคอยพวกลูกหาบที่ห้วยดีกว่าข้าพเจ้าบอกคืนนี้เราค้างที่นี่พรุ่งนี้ค่อยสำรวจให้ทั่วอีกครั้ง ทุกคนเห็นด้วยเราผ่านป่าไม้รวกต่อไปอย่างท้อใจโดยไม่ได้ระมัดระวังอะไร ตะเกิลเดินไปบ่นไป ตามนิสัยของแกเมื่อตกเย็นและได้เวลาอุ่นท้อง เสียงชะนีที่ร้องมาจากป่ายางบนสันเขาข้างหน้าก้องลงมาตามอากาศที่สงบ เวลานั้นลมตกเสียงนกต่างๆก็เงียบป่ารวกทั้งป่าเหมือนจะหาชีวิตไม่ได้นอกจากชาย3คนที่เดินลากขาเพราะความอิดโรยที่ได้รับมาจากการบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยตลอดวันเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นความกระทันหันของมันจึงทำให้เราเกือบไม่รู้ตัวด้วยอาการที่มัวก้มหน้าปากก็พรรณนาถึงแต่สรรพคุณของบรั่นดีในกระติกของข้าพเจ้าที่แกสะพายอยู่ เพราะรู้ว่าอย่างไรเสียอีกประเดี๋ยว 2-3 ฝากระติกก็จะต้องเป็นของแกเมื่อเราได้พัก ตะเกิลเดินตรงเข้าไปที่เขาลูกหนึ่งซึ่งแลทะมึนเงื้อมตระหง่านอยู่ระหว่างสองกอรวกอันรกทึบข้างหน้า เพียงแต่ว่ามันเป็นลูกเขาที่เคลื่อนไหวได้ข้าพเจ้าคิดว่าตะเกิลคงจะเดินต่อไปและชนเขาลูกนั้นถ้าข้าพเจ้าไม่เห็นมันเสียก่อนและแตะไหล่แกเบาๆขณะนั้นเราอยู่ห่างจากมันไม่ถึง39และทันใดที่ข้าพเจ้าดึงตะเกิลหยุดนั่นเองภูเขาซึ่งขวางหน้าเราอยู่ก็หมุนกลับ สิ่งที่ข้าพเจ้าเห็นกระพือพรึบพรับหยุดนิ่ง งวงอันยาวของมันชูขึ้นระหว่างงาอันขาวผ่อง เหมือนหนึ่งโคนขาสตรีศีรษะมหึมาของมันส่ายไปมาราวกับแสวงหากลิ่นก็พอดีลมเกิดและพัดกลับ ทันใดนั้นเอง งวงก็ม้วนและพร้อมกับเสียงแผดสนั่น ร่างอันมหึมาเหมือนภูเขาย่อมๆลูกนั้นก็เหย่าเข้าใส่เสียงแปรนๆไม่รู้ว่าดังมาจากไหนต่อไหนชุลมุนวุ่นวายเหมือนแผ่นดินถล่มหรือฟ้าทลายไม่ต้องสงสัยเลยเสียงร้องของช้างตัวแรกเหมือนจะเป็นสัญญาณให้ตัวอื่นๆซึ่งยืนพักอยู่ตามกอรวกบนเนินนั้นแตกตื่นจ้าละหวั่นไปหมด และการกระโดดหลบออกนอกทางหนึ่งทางใดเสี่ยงอันตรายจากการปะทะเข้ากับช้างที่ตื่นมาทางนั้นได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหนทางที่ดีจึงได้แต่การยืนนิ่งอยู่กับที่ ข้าพเจ้าเลือกวิธีนั้นดึงแขนตะเกิลซึ่งยืนถือมาลิเคอร์ 6.5 ขาสั่นตกตะลึงพรึงเพริดอยู่มาเสียข้างหลังก็พอดีช้างพลายตัวนั้นมาถึงกอรวกสุดท้ายระยะเพียง10 หลาเช่นนั้นศีรษะและร่างอันมหึมาของมันเหมือนจะปิดบริเวณป่า ขอบฟ้าและแสงแดดที่ยังจับอยู่เหนือยอดเขาข้างหลังเสียงแปล่นและโคมครามของป่ารวกสองฟากขณะที่ตัวอื่นๆผ่านไปทำให้ชั่วพริบตาที่ข้าพเจ้ายกปืนขึ้นประทับบ่าและลั่นไกหมายสมองนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์อันตรธานไปแต่ทันใดที่ได้ยินเสียงปืนเสียได้ทันใดที่เห็นเจ้างาใหญ่ทรุดฮวบข้าพเจ้าก็ควบคุมสติอยู่ ข้าพเจ้ากระโดดเลี่ยงออกไปทางหนึ่งเพื่อหลีกร่างอันมหึมาที่ล้มตึงลงตรงที่ข้าพเจ้ายืนประจำเมื่อสักครู่เวลานั้นไม่มีใจเลยที่จะหันไปดูร้อยเอกเรืองหรือตะเกิลผู้กำลังยิงไปที่ร่างทะมึนซึ่งวิ่งผ่านแกไปอย่างรวดเร็วเท่าที่สติและมือจะกระชากลูกเลื่อนได้เพราะเบื้องหลังไอ้งาใหญ่ออกไปช้างพลายอีกตัวหนึ่ง ใหญ่กว่าตัวที่ข้าพเจ้าล้มลงไปแล้วกำลังเหย่าเข้ามาใส่เสียงแปลนของมันกลบบรรดาเสียงไม้ไร่ที่ถูกหักโดยช้างตัวอื่นๆในโขลงนั้น งวงสีเทาจากโคลนที่มันเล่นมาจากหนองหนึ่งห้วยใดม้วนจุกอยู่ระหว่างงาซึ่งข้างหนึ่งหักโผล่ออกมาจากปากไม่ถึงคืบและอีกข้างหนึ่งยาวกว่าเจ้าตัวแรก ข้าพเจ้าปล่อยกระสุนซึ่งเหลืออยู่ในลำกล้องซ้ายในระยะที่ยังห่างกัน29ทั้งที่เห็นน้ำเต้าจุดตายใต้ระดับและระหว่างขอบตาทั้งคู่ของมันไม่ได้ถนัด ได้ยินกระสุนหัวแข็งปะทะศีรษะของมันชัด ถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถจะยับยั้งมันอยู่กับที่ได้กระสุนนัดนั้นพลาดที่หมายอาจจะสูงไปและอาจจะต่ำ แต่แทนที่จะทำให้มันเบนหนีตามความคาดหมายกลับเพียงแต่จะทำให้มันคุดคู้เข่าลง ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นก็แผดเสียงสนั่นป่า ต่อมาก็ลุกขึ้นและพุ่งเข้าใส่ข้าพเจ้าอย่างบ้าเลือดก่อรวกเล็กๆที่ขวางอยู่ระหว่างเราราบเป็นทางมา ชั่ววินาทีหรือเสี้ยวของวินาทีที่ช้างตัวนั้นทรุดลง ข้าพเจ้าสะบัดปลอกกระสุนออกและบรรจุใหม่โดยรวดเร็ว ถึงกระนั้นก็ยังไม่เร็วพอที่จะซ้ำเติมหรือแก้ไขอย่างใด ข้าพเจ้าพยายามจะโดดเลี่ยงเข้าหลังกอรวกใหญ่ให้พ้นทางของมันแต่ก็ไม่ทัน ลมหายใจแรงจากงวงอันยาวใหญ่ไขว่คว้าของมันฟูดฟาดและร้อนเผาสัมผัสต้นคอตลอดหลังครั้นแล้วก็รู้สึกว่างวงนั้นโอบบั้นเอวข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนกระดูกในกายทุกท่อนจะรวนไปด้วยการบีบรัดของมันเมื่อถูกกระชากจนกระทั่งเท้าทั้งสองหลุดจากพื้นดินตัวลอยขึ้นไปในอากาศ มือทั้งสองของข้าพเจ้ายังกุมปากกระบอกปืนไว้แน่นไม่ยอมปล่อย แม้จะถูกเหวี่ยงตัวลอยไปเกือบ 4-5 วาก่อนที่ร่างของข้าพเจ้าจะตกลงมาเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกนัดหนึ่งต่อจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้แต่นอนหลับตา ไม่สามารถคิดอะไรออกไม่สามารถจะเคลื่อนไหวอิริยาบถใดๆได้เพราะความจุกเสียดที่ร่างกายได้รับจากการปะทะเหล่านั้น ข้าพเจ้านอนนิ่งอยู่นาน หูแว่วได้ยินเสียงช้างอีกหลายตัวผ่านไป บ้างในระยะใกล้แทบจะเหยียบให้ร่างข้าพเจ้าแหลกลานไปกับพื้นดิน และบ้างก็ได้ยินเสียงกอรวกและกิ่งไม้หักสะบั้น ครั้นแล้วเสียงโกลาหลโอลหม่านต่างๆก็เงียบลงอย่างกระทันหัน ทำนองเดียวกับเมื่อแรกเกิดขึ้นข้าพเจ้าลืมตาพยายามยกปืนที่ยังกำแน่นอยู่ในมือต่อมาก็ลองขยับขาเมื่อปรากฏว่ายังเคลื่อนไหวได้ก็เบาใจ เพราะดีที่ข้าพเจ้าตกลงมาในป่ารวกอ่อนๆฉะนั้นจึงรับน้ำหนักของข้าพเจ้าไว้เสียชั้นหนึ่งก่อนที่จะปะทะกับพื้นดินเต็มแรง ฉะนั้นรอยถลอกที่หน้าบาดแผลเล็กๆน้อยๆที่หลังมือและแขนตลอดจนความขัดยอกที่ได้รับจึงนับว่าไม่สลักสำคัญอะไรเลยเมื่อเปรียบเทียบกับโชคดีที่ข้าพเจ้ายังอยู่และพ้นจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายพิการหรือทุพพลภาพจากการเผชิญกับช้างตัวนั้น ตลอดเวลาเหล่านี้ 2-3 นาทีเท่านั้นผ่านไปแต่มันก็ไม่ต่างกับอยู่มาหลายยุคหลายสมัยและหลายชีวิตข้าพเจ้าได้ยินเสียงร้อยเอกเรืองร้องเรียก ต่อมาก็เสียงพึมพำของตะเกิลพยายามจะขานตอบก็ขานไม่ออกเหมือนอะไรยังติดอยู่ในลำคอจนอีกครู่ต่อมาหน้าของสองสหายร่วมทางปรากฏขึ้นเหนือศีรษะ ข้าพเจ้าจึงยิ้มออกได้ เป็นอะไรบ้างหรือเปล่านายตะเกิลถาม ข้าพเจ้าได้แต่สั่นศีรษะ กระดูกไม่หัก แขนไม่เคล็ดขาไม่แพลง ข้าพเจ้าสั่นศีรษะอีกตะเกิลถอนใจส่ายหน้าหายกังวลอ๋อ งั้นกอรวกนี่คงสบายสำหรับนายนอนเล่น แต่หนึ่งฝากระติกบลั่นดีต่อมาสำหรับข้าพเจ้าและ 2-3 ฝากระติกสำหรับตะเกิลข้าพเจ้าก็หายจุก ไอ้ช้างตัวนั้นเป็นอย่างไรข้าพเจ้าถาม ตัวไหนนาย มันหลายตัวเสียจนตาลายไปหมดถ้านายหมายถึงไอ้ตัวที่จับนายโยนแล้วก็ งอก่อไปแล้ว ฝีมือใคร ผมเอง ร้อยเอกเรืองยิงฟันอย่างอายๆ เห็นมันหันข้างให้อีตอนจับคุณโยนก็เลยซัดเข้าที่กกหูสุดหวบอยู่ที่โน่นแน่ เราสำรวจดูช้างทั้งสองตัวนั้นกระสุน470ของข้าพเจ้าเข้าสมองตัวแรกพอดีฉะนั้นจึงล้มตายคาที่อย่างไม่มีกระดิก แต่นัดที่สอง สูงไปจริงดังข้าพเจ้าคาด มันอาจจะตายในอีก 20-30 กิโลเมตรข้างหน้าแต่ก็อาจจะกินเวลาเป็นวันๆขึ้นไปกระสุน404เจฟฟรีย์ที่ร้อยเอกเรืองส่งเข้าช่องหูนัดนั้นเองช่วยให้มันพ้นจากความทุกข์ทรมานที่จะต้องได้รับในภายหลัง ทั้งสองตัวเป็นช้างขนาดใหญ่กว่าช้างป่าใดที่เราเคยพบมาแล้ว ตะเกิลให้ความเห็นว่ามันอาจจะยกโขลงข้ามแดนมาจากพม่าในขณะเดียวกันก็อาจจะประจำอยู่ในป่าเข้าไป บาดแผลเก่าที่โคนงาหักบอกสาเหตุที่เจ้าตัวแรกตรงเข้าเล่นงานข้าพเจ้าได้ แต่เราก็ไม่สามารถจะอธิบายเหตุผลที่ทำให้เจ้าตัวที่สองกระทำเช่นนั้น ทั้งเนื้อทั้งตัวของมัน ไม่มีบาดแผลหรืออาการใดที่จะบอกว่าเป็นช้างลำบากเลยและช้างป่าธรรมดามักไม่ค่อยสู้หน้าคน เหตุผลเดียวที่เราจะอธิบายได้ก็อยู่ที่ความแตกตื่นหรือตกใจ ในการเผชิญกันอย่างกระทันหันเท่านั้นที่ทำให้มันกระทำไปตามสัญชาตญาณอย่างที่กระทำมาแล้ว เราผ่านป่ารวกป่านั้น ลงตามสันเนินที่ลาดต่ำไปจนถึงลำห้วยข้างล่าง ตั้งใจว่าจะคอยผู้ลูกหาบซึ่งตามมาข้างหลังอยู่ที่นั่นเพื่อหุงหาอาหารกินก่อนที่จะพักผ่อนหลับนอนต่อไป และในขณะที่เลี้ยวโขดหินผ่านป่าตะไคร่น้ำลงไปที่ชายหาดนั่นเองภาพที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าทำให้ข้าพเจ้าและทุกคนหยุดชะงักอยู่กับที่ ร้อยเอกเรืองเองถึงกับอุทานออกมาว่าเป็นความจริงหรือภาพลวงตาน่ะคุณศักดิ์ คุณเห็นอย่างผมเห็นหรือเปล่า ข้าพเจ้าเองหลักใจไม่ได้ต่างไปจากเขาเหมือนกัน นับแต่แรกที่เห็นกลดค่ำคล้าคันนั้นปักอยู่บนเนินทรายละเอียดอ่อน และต่อมาร่างอันเหี่ยวไปด้วยเนื้อหนังมังสานั้นนอนอยู่บนสบงหรือจีวรย้อมฝาด ขาดกระรุ่งกระริ่งเกือบไม่รู้ว่าเป็นผ้าอะไรบ้าง ชั่วขณะหนึ่งเราคิดว่าเป็นร่างที่ปราศจากชีวิตของพระธุดงค์ ซึ่งคงจะมาหลงอยู่ในป่านี้ แต่ชั่วขณะต่อมาก็ถอนใจด้วยความโล่งอกเมื่อร่างนั้นค่อยๆลุกขึ้นนั่งหันหน้ามาหาเรา ข้าพเจ้าจะไม่ลืมเลยไปอีกหลายปีข้างหน้าถึงในตาอันลึกทั้งคู่ที่เป็นประกายวาวอยู่ในใบหน้าซึ่งเหมือนมีแต่กะโหลกศีรษะหุ้มด้วยหนัง ข้าพเจ้าจะไม่ลืมอีกเหมือนกันถึงแก้มที่ตอบ และลำตัวซึ่งมีแต่ซี่โครงตลอดจนกระดูกไหปลาร้าที่ขึ้นโปน และนิ้วมือที่ยาวเหมือนไม้กรับสำหรับปิ้งข้าวเกรียบ มันไม่ต่างอะไรกับท่านที่เห็นร่างของซากศพที่ถูกฝังไปหลายปีผุดขึ้นมาจากป่าช้าเพียงแต่ในตาคู่นั้นเท่านั้นที่บอกว่าเป็นร่างซึ่งยังมีชีวิตชีวา ทั้งเสียงร้องทักทายพวกเราเช่นกัน มันแจ่มใสและมีกังวานไพเราะเหมือนเสียงของสตรี สำเนียงเป็นชาวกรุงชัดๆเชิญเชิญ อาตมากำลังคอยพบอยู่พอดีทีเดียว เจ้าของร่างพระธุดงค์นั้นว่า ข้าพเจ้าเดินตรงเข้าไปหาพร้อมกับร้อยเอกเรืองและตะเกิล แล้วก็นั่งลงกราบนมัสการท่าน สีหน้าคงบอกความอัศจรรย์ใจเต็มที่เพราะพระธุดงค์องค์นั้นหัวเราะเห็นแต่เหงือกแดงขณะที่กล่าวต่อไป คงสงสัยละสิว่าทำไมอาตมาจึงรู้ว่าคุณจะพากันมาที่นี่ เราสามคนไม่กล่าวตอบประการใด อาตมารู้ดีตั้งแต่คุณนี่ ท่านพูดพลางชี้ไปที่ร้อยเอกเรืองไปหาคุณนี่แล้วชี้มาที่ข้าพเจ้า อาตมารู้ทุกอย่างเหมือนแลเห็นด้วยตาตลอดทางที่คุณมาในป่าฆ่าเสือตัวนั้น พักกันอยู่ในหุบผีโป่งลูกหาบคนหนึ่งตายไปคนงานเฝ้าแคมป์คุณนี่ตายไปเพราะถูกมันฆ่าตายอย่างที่มันฆ่าเพื่อนคุณ และช้างสองตัวนั้นมันอยู่ในดวงหลีกเลี่ยงไม่พ้นจนกว่าจะถึงตัวคุณเองถ้าขืนตามไอ้เกต่อไป ร้อยเอกเรืองมองพระธุดงค์นั้นเขม็งขณะที่เอ่ยถามด้วยเสียงแหบ ท่านทราบเรื่องเหล่านั้นได้อย่างไร คุณจะอยากรู้ว่าอาตมาเป็นใคร แล้วมาทำอะไรอยู่ในป่านี้ต่างหาก เสียงหัวเราะตอบอย่างขบขันเอาเถอะจะบอกให้ อาตมาไม่ใช่คนภาคนี้เกิดภาคใต้ได้บวชเรียนมาแต่เล็กแต่น้อย แล้วท่องเที่ยวแสวงบุญเรื่อยไป บ้านเมืองและมนุษย์เป็นความทุกข์และกลิ่นสาบสำหรับอาตมา ป่าดงเป็นความสุข และการอยู่ในระหว่างสิงสาราสัตว์อาตมาได้รับความสงบ อาตมาผ่านไปมาระหว่างเขตแดนไทยกับพม่า เป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้ว รู้จักดีทุกหมู่บ้าน ทุกด่านทางทุกหนองน้ำและทุกทุ่งและทุกป่า เขากี่สิบกี่ร้อยลูกที่ข้ามไปข้ามมาก็รู้ สัตว์ร้ายทุกชนิดไม่ทำร้ายอาตมาความสำเร็จในการบำเพ็ญญาณสมาธิทำให้แลทะลุปุโปร่งในระยะไกลหลายร้อยโยชน์เพราะเหตุนี้แหละ รู้ถึงความโกรธแค้นอาฆาตระหว่างคุณกับไอ้เกเข้ารู้สึกไม่สบายใจ อาฆาตจองเวรกันไปทำไม ทำให้ใจเศร้าหมองกันไปเปล่าๆนอกจากนั้นคุณจะไม่มีวันทำอะไรไอ้เกได้คุณเสียอีกกลับเป็นฝ่ายเคราะห์ร้ายอาตมาเป็นเพื่อนกับสัตว์ทั้งหลายในป่านี้ขอบิณฑบาตเสียเถอะเลิกติดตามมันดีกว่าอย่าเป็นเวรเป็นกรรมกันอีกต่อไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับติดตามรับชมได้เมื่อพบกันหนหน้าสำหรับวันนี้ยักษาต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด Subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ